สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน
เอาละครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกครัวเชฟจิตอาสาทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเชฟภาคใต้นะครับ เราต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เกิดภัยพิบัติที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอปากพนังตอนนี้เรายืนอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเกาะทวดนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ขนาดนี้เรากำลังจะดำเนินตั้งโรงครัวโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเพื่อปรุงอาหารสดใหม่สะอาด แจกจ่ายพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ พี่เอกครับตอนนี้เป็นยังไงฮะครัวเรา
ครับผมอ่าสวัสดีเพื่อนๆครับสมาชิกใน Facebook ด้วยนะครับผมครับวันนี้ครัวเชฟจิตอาสานะครับลงพื้นที่เป็นวันแรกนะครับรับเป็นมื้อแรกกันทีเดียวนะครับเดี๋ยวภารกิจนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามเจ้าของพื้นที่คือเชฟจิตอาสาภาคใต้กันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 ท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีสวัสดีครับเต้ ท่านประธานมั่งลองคุยอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าตอนนี้ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นตรงไหนและยังไงกี่วันแล้วครับผม
อ๋อสวัสดีครับผมเชฟนุ่นนะครับประธานครัวเชฟจิตอาสาจังหวัดภูเก็ตนะครับก็วันนี้เราเข้าพื้นที่ วันแรกนะครับตอนแรกเรากะจะตั้งที่ อะไรนะเชฟบอสที่ไอ้ที่นพิตำ
นพพิตำครับ นพพิตำครับ
นะครับพอพอดีเนื่องเนื่องเนื่องจากที่นพิตำนี่มันเป็นพื้นที่สูงน้ำมันลดระดับลงเร็วนะครับซึ่ง กลับมาปกติได้เร็วมากเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยน
นี่เรามารอไปนะ
มารอปลายน้ำ
ก่อนที่จะลง
ใช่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 ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเห็น
ท่วมขังเนาะท่วมขัง
ใช่ครับท่วมขังเห็นในชาวบ้านแล้วก็ทางตำรวจเขาบอกว่าอย่างน้อยคืออาทิตย์หรือสองอาทิตย์ตรงนี้ซึ่งจะเป็นมวลน้ำทั้งหมดจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งมีความจำเป็นที่เราจะต้องเข้ามาช่วยเหลือจุดนี้
พี่น้องเราได้รับความเดือดร้อนตรงนี้น้ำท่วมนานมากครับ
อย่างเร่งด่วน ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่เข้ามาเมื่อคืนนี้เห็นภาพสองข้างถนนนี่เต็มหมดเลยทั้งวัวทั้งรถจอดเต็มหมดเลยซึ่งซึ่งซึ่งเข้าลงมาไม่ได้นะครับจะสังเกตดูนะฮะรถเต็มหมดเลยน้ำข้างหลังเต็มหมดเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองสัมภาษณ์นะครับต้องลองไอ้ฟังจากไอ้เชฟบอสอีกทีหนึ่งว่า
บอสมาจากสุราษฎร์นะ
ว่า ใช่ว่า
สุราษฎร์ธานีครับ
ครับ
สุราษฎร์ธานีครับ
ต้องบอกว่าเจ้าของพื้นที่เลยทีเดียว
ครับ
นะครับ
นะฮะว่าของว่าของสุราษฎร์แล้วก็ในส่วนของไอ้นครจะ
อ่า
อ่า
ประมาณไหนนะฮะ
ในเรื่องกิจกรรมนะครับพี่เชฟออสอธิบายให้พี่น้องเราฟังว่า
ครับผม ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะสมาชิกทุกท่านนะครับทุกภาคนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่นะผมเชฟออสพงศักดิ์กุลเมืองนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอปากพนังนะฮะเกาะทวดนะครับซึ่งได้รับความเดือดร้อนก็เบื้องต้นที่ได้คุยไปนะครับอ่าน้ำจะท่วมขังจะเป็นน้ำจุดสุดท้ายนะครับตรงนี้ซึ่งเราได้เข้าพื้นที่มาเมื่อคืนนะฮะ แล้วก็ที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนวันนี้ก็เราจะยกครัวมาตั้งนะครับนะครับครัวเชฟจิตอาสาภาคใต้
ครัวเชฟจิตอาสาภาคใต้นะฮะตอนนี้เราขึ้นไปแล้วนะครับ
นะครับครัวเชฟจิตอาสาภาคใต้นะครับเราได้มาปรุงอาหารสองมื้อนะครับ
ครับผม
ครับสองมื้อตามจำนวนที่แจ้งมานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดือนกุมภาหกสี่นะครับพบกันที่สุราษฎร์ธานีนะครับจะทำ
เขาทำอะไรครับกิจกรรมจะทำอะไรครับ
ก็ ก็เปิดกิจกรรมนะครับเปิด ครัวจิตอาสาที่นะครับครับผม
อบรมอบรมเชฟ
ต้องบอกงี้อ่าต้องบอกท่านผู้
ครับอบรมเชฟครับ
จิตอาสา
ชมว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์นี้เป็นกิจกรรมเรื่องสมาชิกครัวเชฟจิตอาสานะครับซึ่งเรากำลังจะรับเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัตินะครับสมาชิกท่านใดอยากจะ
ครับผม ครับผม มาร่วม
สมัครหรือมาร่วมนะครับประประสานได้
ครับ ได้ครับผม
นะครับที่เชฟออส
ที่ที่ จังหวัดสุราษฎร์เนาะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมครับอ่า
สุราษฎร์ธานีครับผมครับนะ
ก็เชิญสมาชิกทุกท่านนะครับ
ครับผม
ครับผม
เอาเชฟ
อ่าเชฟมอครับ
เชฟมอมีอะไร
มอ
ครับครับผมก็เชฟมอยก็เราก็
จะฝากฮะ
เดินทางมาจากภูเก็ตกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมเยอะมากนะครับแล้วก็
แล้วก็ท่วมขังท่วมขังท่วมนาน
กิน กินหลายหมู่บ้านอยู่ ก็หลายพันครอบครัวอยู่ที่ว่าที่มีปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะอยู่กันอีกสัก หลายวันอยู่ ก็เราดูสถานการณ์อยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้เราเริ่มเมนูแรกเลยนะครับเชฟนุ่น
เมนูแรกรู้สึกว่าเป็นไก่ทอดน้ำปลาสมุนไพรครับ
ไก่ทอดน้ำปลาครับโอ้
ทอดน้ำปลาสมุนไพรครับผมครับ
เราจะทำไก่ทอดปลาแข่งกับ หมู
สามชั้น
หมูสามชั้นที่
ทอดน้ำปลา
นนนนบุรี
นะครับ
อ๋อ
ครับผม
หมูสามชั้นทอดน้ำปลากับคุณน้ำมานอนใช่ไหม
คุณน้ำ
ครับ
อ่า
นอน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราไก่ทอดปลาเราดูนะครับว่าอร่อยขนาดไหนครับ
ไก่ทอดน้ำปลานครโอเคครับผมอ่าเราฝากติดตามกันมาด้วยครับ
ครับ อ่าครับ
ตาม
ครับผม
ครับ
นะครับ
ครับครับครับ
โอเคครับ
เอาละครับฝากติดตามเชฟท่านใดที่ว่างจากภารกิจนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ศรีธรรมราชครับผม
สถานีตำรวจภูธรเกาะทวดนะครับปักหมุดแล้วก็เดินทางมาได้เลยครับโดยรถยนต์ตอนนี้ถึงนะฮะแต่ขอให้เป็นรถปิกอัพนะครับรถเก๋งรถส่วนตัวอย่าเพิ่งเข้า
มาได้เลย เข้าไม่ได้ครับ
เอาจอดข้างทางได้เลยครับ
มานะครับ เอาละครับมื้อแรกวันนี้เดี๋ยวเรากำลังเสร็จจากภารกิจตรงนี้เราก็จะเริ่มปรุง
ปรุงครับผม
เริ่มปรุงเลยนะครับ packing ส่งตามหมู่บ้านนี่เราเตรียมเรือเตรียมอะไรไปเรียบร้อยนะครับเอาละครับขอบคุณเชฟจิตอาสาทั่วประเทศไทยนะครับส่งกำลังใจมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วเราจะผลิตตอนไหนฮะว่าสองรอบหรือสามรอบยังไง สองรอบนะกลางวันตกเย็นนะครับ
ไก่ ทอดน้ำปลาวันนี้ จะดูว่า สู้
เชฟป้อมครับ
หมูสามชั้นที่คนนั่งรองได้หรือเปล่า
บอกว่า สมาชิกว่าเอาไปทอดใส่ข้าวเหนียวตอนเช้าขายได้เลย
ถ้างั้นถ้างั้นเราทำ สี่ร้อยไว้ก่อนเนาะวันนี้
ไม่ค่อยไม่เคยทอดด้วย
ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ